สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านวันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ สามสิบ มกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ผลฟุตบอลเอเชียนคัพกันก่อนเลยดีกว่านะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับอิรักแพ้กับจอร์แดนไปสองต่อสามและกาตาร์ก็เอาชนะปาเลสไตน์ไปสองต่อหนึ่งก็ทำให้จอร์แดนกับกาตาร์ได้ผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลแอฟริกันเนชั่นคัพกันบ้างนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับหมู่เกาะเคปเวิร์ดเอาชนะมอริเตเนียไปหนึ่งต่อศูนย์และเซเนกัลก็เสมอกับไอวอรี่โคสต์ในเวลาเก้าสิบนาทีหนึ่งต่อหนึ่งต่อเวลาพิเศษก็ทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้นะครับก็ต้องมาดวลจุดโทษหาผู้ชนะซึ่งก็เป็นไอวอรี่โคสต์ที่ยิงแม่นยำกว่านะครับเอาชนะเซเนกัลไปห้าต่อสี่ไอวอรี่โคสต์กับหมู่เกาะเคปเวิร์ดก็ได้ผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราไปดูผลฟุตบอล เอฟ เอ คัพอังกฤษกันบ้างนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบที่สี่แบล็กเบิร์นโรเวอร์ถล่มเอาชนะเล็กแฮมไปสี่ต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลลาลิกาสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ยี่สิบสองเกตาเฟ่เอาชนะกรานาดาไปสองต่อศูนย์ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้เกตาเฟ่อยู่ที่สิบมีอยู่ยี่สิบเก้าคะแนนส่วนกรานาดาอยู่ที่สิบเก้าก็มีอยู่สิบเอ็ดคะแนน ผลฟุตบอลกาโชเซเรียอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ยี่สิบสองซาเลนิตาน่าแพ้กับโรม่าไปหนึ่งต่อสอง ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้โรม่าอยู่ที่ห้ามีอยู่สามสิบห้าคะแนนส่วนซาเลนิตาน่าอยู่ที่ยี่สิบก็มีอยู่สิบสองคะแนน ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สิบเก้าเอสเตล่าแพ้กับเบนฟิก้าไปหนึ่งต่อสี่และสปอร์ติ้งลิสบอนก็ถล่มเอาชนะคาซาปีอาร์ไปแปดประตูต่อศูนย์ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นสปอร์ติ้งลิสบอนมีอยู่สี่สิบเก้าคะแนนที่สองเป็นเบนฟิก้ามีอยู่สี่สิบแปดคะแนนที่สามเป็น เอฟ ซี ปอร์โตมีอยู่สี่สิบสี่คะแนนและที่สี่เป็นสปอร์ติ้งบลากาก็มีอยู่สามสิบหกคะแนนส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบหกเป็นลีโออัพมีอยู่สิบหกคะแนนที่สิบเจ็ดเป็นวิเซล่ามีอยู่สิบสามคะแนนและที่สิบแปดเป็นชาเวตก็มีอยู่สิบสองคะแนน ผลฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ยี่สิบสามอิสตันบูลสปอร์เสมอกับซัมซุนสปอร์ไปหนึ่งต่อหนึ่งเคเซริสปอร์เสมอกับอันตันยาสปอร์หนึ่งต่อหนึ่งกาลาตาสไลเอาชนะกาซีอัมเตสสองต่อหนึ่งและแท็บซันสปอร์ก็แพ้กับคาซิมปาซาไปสองต่อสามส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นเฟเนเบเช่มีอยู่หกสิบคะแนนที่สองเป็นกาลาตาสไลมีอยู่หกสิบคะแนนที่สามเป็นแท็บซันสปอร์มีอยู่สามสิบเจ็ดคะแนนและที่สี่เป็นเบซิกตักก็มีอยู่สามสิบหกคะแนนส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบแปดเป็นเพนดิสปอร์มีอยู่ยี่สิบสามคะแนนที่สิบเก้าเป็นคอนยาสปอร์มีอยู่ยี่สิบเอ็ดคะแนน และที่ยี่สิบเป็นอิสตันบูลสปอร์ก็มีสิบเอ็ดคะแนน และผลฟุตบอลเซกุนดาลิกาสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ยี่สิบสี่เรอัลเบยาโดลิดเอาชนะลาซินซันตาเดไปสามต่อหนึ่งทำให้ตารางคะแนนตอนนี้เรอัลเบยาโดลิดอยู่ที่ห้ามีอยู่สามสิบเก้าคะแนนส่วนลาซินซันตาเดอยู่ที่สิบสองก็มีอยู่สามสิบสามคะแนนนะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับสวัสดีครับ